สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ครับผมจะพาพี่น้องมา ซ่อมเครื่องตัดหญ้าครับนี่ อันเบื้องตามสภาพแล้วพี่น้องน่าจะจอดไว้เป็นปีเลยครับผมนี่ นี่ครับ เจ้าของเพิ่นบอกว่า สตาร์ทไม่ติด ครับ เครื่องตัดหญ้าสองจังหวะสี่หนึ่งหนึ่ง คัน เจอสภาพแบบนี้พี่น้องอันดับแรกเลยครับผม นะ เราต้องตรวจเช็คที่หัวเทียนครับผมนี่ ดึงออกมาครับ นี่ครับ เช็คดูหัวเทียนว่ามีไฟไหม โอเคครับผม ไฟออกอยู่ครับอ่าตอนนี้ไฟ คือคอยไฟใช้ได้นะนี่คือการตรวจสอบเบื้องต้นครับ ไฟใช้ได้อยู่ครับเอาไว้อย่างนี้ก่อน อ่า <coughs> ต่อไปพี่น้อง ครับหลังจากเช็คหัวเทียนแล้วเราก็มันจะเช็คคาบูครับผมส่วนมากคาบูนี่สิ ตันพี่น้องมันสิแห้งเลยอ่าแห้งแล้วก็จะมีคราบน้ำมันติด ติดอยู่ครับผมแล้วก็ลูกลอย เข็มลูกลอยนี่ติดอ่าสนิทแล้วพี่น้องบ่ขยับเลยเลยคันว่าโดนๆนะครับผมนี่ เราจะต้องทำการถอดออกมาล้างทำความสะอาดใหม่ครับ อ่า เดี๋ยวจะลืมถอดประแจหกเหลี่ยม ครับออกมาแล้ว ตัวนี้เป็นน็อตสกรูครับนี่ ออกมาครับ นี่ครับคาบู นี่พี่น้องเบิ่งสภาพครับผมนี่ สภาพลักษณะนี้เนาะ แบบนี้นี่มันคล้ายกับสายน้ำมันมันบีบพี่น้องนี่นี่สายน้ำมันมันมันบีบ มันสิเฮ็ดให้ทันลักษณะนี้ครับผมสิเฮ็ดให้น้ำมัน บ่ไหลลงคาบูเลยพี่น้องนี่มันพับครับผมนี่ อ่าอันดับแรกเราก็ต้องเปลี่ยนสายน้ำมันใหม่แล้วก็ ล้างคาบูก่อนครับผมแล้วก็ลองสตาร์ทดูว่า อ่ามันติดบ่เนาะ แล้วก็ตรวจเช็คเบิ่งกำลังอัดครับ นี่ครับออกมาแล้ว พี่น้องสายแบบนี้ใส่ไปได้แล้วครับผมนี่สายน้ำมันสิมันพับครับผม ใช้ไม่ได้ครับ อืม เดี๋ยวแกะคาบูบ้างพี่น้อง ออกมาแล้วครับ เราต้องถอดมาให้เบิดพี่น้อง บ่ ถอดสลักออกมา อ่า นี่ครับ ออกมาแล้ว นี่ครับนมหนูตัวนี้ครับพี่น้องนี่ นมหนูเร่งมันนี่ครับส่วนมากมันติดตั้นครับผมนี่ นี่ตัวนี้รวมแล้วครับนี่ ตัวนี้ยังไม่ได้ขันมันรวมนะครับนี่ แสดงว่าเขาขันบ่แน่น หรือว่าถ้าก็มีคนแกะแล้วครับ นี่ครับแบบนี้นมหนูมันตั้นพี่น้องนี่ นี่ มันมองมาทะลุเลยครับพี่น้องนี่ ปกตินมหนูตัวนี้มันที่มองทะลุครับผม รูมันเท่ารูเข็มนี่แหละนี่ แสดงว่าตัวนี้นมหนูตัวนี้ตันก็เลยเฮ็ดให้ ไม่ไอเครื่องบ่ติดนะพี่น้องเขาต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็ เอาร่มเป่าอ่าแล้วก็ประกอบคืนครับนะ ก๊อกน้ำมันนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับ ส่วนมากโดนๆเอาไว้โดนๆนั่นก๊อกน้ำมันส่วนมากที่สีหัวครับผม นี่พี่น้องสิ้นตัวนี้ครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้แล้วครับผมต้องเปลี่ยนใหม่ครับผมนี่ สิ้นตัวนี้นะครับมันแข็งแล้วมันเฮ็ดให้ ไอ้น้ำมันมันหัวนะพี่น้องก๊อกน้ำมันนะครับเราต้องเปลี่ยนด้วยครับผมนี่ ใส่เป็นสิ้นครับล่าง ล้างความสะอาดให้หมดครับ นี่ครับนมหนู
หกโมง
มีลมเป่าสะอาดแล้วครับผมเนี่ยทะลุแล้ว กันเข้าไปครับ
บอกว่าคือไว้เออ อยู่เปิดยาอีก เมื่อจะอะไรคุณ
ตามด้วยนี่ครับ
สี่โมง
หอยที่ได้พี่น้องนี่
เรียกร้อง
เข็มลูกร้อยครับผมนี่
รถเอ็น
ใส่มาในลูกนะครับนี่
อ่าก็ให้ต้นให้ทั้งต้นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกับหกเจ็ดเจ็ดหกกันให้เป็นต้น
ไอ้อันมองตัวเด็ก ใจถึง เอาที่เดียว เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดเก้า แล้วเก้าหนึ่ง
อืม อืม
เก้าหนึ่งกับสี่
โน่
สายรัดเข้าไปครับ
ใจเจ็ดเจ็ด ใจเจ็ดคนข้ามก็เจ็ดบอกครับ คือจะออกแล้ว โอ้ เรา หน้าต้องไปโลดู ต้องพวกคำแม่
จุดสีสักนิดหน่อยประมาณสัก
ต้อง
เกือบ ครึ่งฝาพี่น้อง <laughs> น้ำมันบ่หลายครับ ครับผมครับผม นั่นติดแล้วครับ โอเคครับผม เดี๋ยวปรับนิดนึงครับ นิดนึง
ยาก็เจ้าบุญ
ลองดูใหม่สิ <laughs> จังสี่เลยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยเลยพี่น้อง เครื่องตัดหญ้า สองจังหวะสี่หนึ่งครับผม อ่า เอาไว้เป็นปีเลยพี่น้อง เพิ่นเก็บไว้เป็นปีครับเพิ่นบ่ได้ใส่นะ มันจะตามมาติดเขาก็มาล้างคาบูมาเช็คเบิ่งหัวเทียน อ่าเสร็จแล้วก็เติมน้ำมันเข้าไปใส่ก็โอเคครับผม ถือว่าซ่อมง่ายครับ เครื่อง อ่าสองจังหวะนะครับผม แต่ว่าคันสี่จังหวะนั้นส่วนมาก อันคันเอาไว้โดนๆพี่น้องคาบูมันมักเสียครับ มันต้องเปลี่ยนมาอย่างเดียวครับผม เพราะว่าคาบูมันเป็น เรียกแผ่นไดอะเฟรมเนาะเป็นสุญญากาศ เอาไว้โดนแล้วแผ่น แผ่นผ่ามันจะแข็งมาพี่น้อง ตัวนั้นมันติดกรอบเลยครับ มันต้องเปลี่ยนใหม่เลย ส่วนมากเราจะเปลี่ยนคาบูใหม่ครับ ถ้าเป็นสี่จังหวะนะครับ แต่คันสองจังหวะนี่แค่ล่าง เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ปรับจูนนิดนึงก็โอเคครับผม เอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ด้วย